นี่เราจะสาธิตการใช้งานเครื่อง oscilloscope นะครับ ก็จะเปิดเครื่องแล้วก็ รอครับ เพื่อให้เครื่องทำงาน แล้วเราก็เอาสายเสียบเข้าไป นี้ครับ แล้วเราก็กดปุ่ม Auto Set แล้วก็กดปุ่ม Measurement แล้วมันก็จะโชว์ค่า ความถี่
ที่วัดได้เท่าไหร่
ที่วัดได้นะครับ 1 กิโลค่าความถี่ที่วัดได้คือ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Run Stop เพื่อ หยุดอ่านค่านะครับ แล้วก็มีปุ่ม Save เพื่อ save ลงไปใน Memory Card นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Hard Copy นะครับ ปุ่ม Hard Copy คือ เครื่องนี้นะครับ มีความสามารถเสียบเครื่องปริ้นแล้วก็ Copy screen ของ จอที่
ได้ได้ใช่ไหม
ครับ
ลงได้ไม่ได้ลงเอยนั่นผิดนะอ้าวเอาใครไป
จะเอาใครไป
เอาใครไปแท็ก